สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมณัฐวศินอีกครั้งนะครับในรายการของทาง CAF นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าเซตสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วมองสัปดาห์หน้ายังไงนะครับแล้วก็มี Single Stock Future ตัวไหนที่น่าสนใจที่จะไปสะสมกัน ตลาดเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับตั้งแต่เดือนเมษาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ 200 จุดแล้วขึ้นมาจาก 1,200 จุด มาอยู่ที่ 1,400 กว่าๆมันก็ถึงเวลานะที่เขาจะได้ปรับฐานกันบ้าง ก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยมีการพูดถึงแล้วว่าเฮ้ยโหเซ็ตปรับตัวลงมา 3 วันติด 4 วันติดนะครับจาก 1,450 ลงมาเหลือ 1,400 ตอนนี้เล่นมาต่ำกว่า 1,400 แล้วนะครับล่าสุดรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆ1,370 ถึง 1,380 ก็ประมาณนี้ มาดูสาเหตุกันก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับผมก็คาดการณ์ได้ว่ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆนะครับอันที่1เนี่ยก็คือว่านักลงทุนสถาบันนะครับหรือว่ากองทุนเป็นคนขายทำกำไรออกมา ก็จะเห็นว่านักลงทุนเนี่ยสถาบันนะครับเป็นคนที่ไล่ซื้อนะครับตั้งแต่ช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการเกิด circuit breaker ครั้งที่ 6 หรือว่าครั้งที่ 3 ของปีนี้ พอไล่ซื้อมาปุ๊บมาอยู่ที่ 1,200 1,300 1,400 นะครับก็ถึงเวลาที่เขาจะขายออกไปบ้าง ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวลงนะครับอันนี้ข้อที่ 1 นะ ส่วนข้อที่2ครับก็นักลงทุนบางส่วนนะครับมีการขายทำกำไรเพื่อรอให้เฟดเนี่ย มีการประชุมเรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการประชุมเฟดประชุมไปแล้ววันที่ 10 ผลของการประชุมเฟดก็คือว่าเขาเนี่ยมีการประกาศและว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับไปจนถึงปี 2022 ก็จะใช้ 0% เงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นนะครับนั่นทำให้กลุ่มธนาคารนะครับมีการปรับตัวลงนะครับแต่ว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ยัง perform ได้ตามที่มันเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่2นะครับส่วนปัจจัยที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเรา ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ต้องรอการประชุมครั้งหนึ่งนะครับในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามด้วยนะครับสำหรับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าอสังหาเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือต้องรอวันอังคารอย่างเดียว นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยมันก็มาสู่แนวโน้มเซ็ตสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ภาพรวมว่า Single Stock Future เนี่ยควรจะซื้อหรือว่าควรจะอยู่เฉยๆนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยสิ่งที่ต้องติดตามนะครับก็หลักๆผมให้ไว้ 3 เรื่องแล้วกัน เรื่องที่ 1 ก็คือว่าจับตาในเรื่องของโควิดในบ้านเราว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยโควิดในบ้านเราต้องบอกว่าควบคุมได้ค่อนข้างดีนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหน่วยงานต่างๆ ที่มีการใช้มาตรการอย่างเข้มงวด แล้วก็ประชาชนที่แบบให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันตัวด้วย ก็เลยทำให้แบบโควิดในบ้านเราตอนนี้มันยังไม่เยอะ แต่เราอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ เราก็ต้องระวังด้วยว่ามันจะมีการระบาดระลอก 2 หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ในสหรัฐเนี่ยมีการระบาดระลอก 2 แล้วใน 3 รัฐด้วยกัน ก็เลยแบบไปกดดัชนีของดาวโจนส์ที่ลดลงมาเมื่อวานเนี่ยเกือบ 1,800 จุด ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยน sentiment ตลาดไปเลยครับในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ในบ้านเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามอันที่1นะครับ อันที่2ครับก็จะเป็นเรื่องของ fund flow ของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ไอตัว fund flow ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยปัจจุบันนะครับสะสมยังอยู่ในฝั่งบวกอยู่นะ บวกอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ล้านบาท สิ่งที่ต้องติดตามก็คือว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่ไอ้ fund flow ตรงนี้มันเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ อันนี้ภาพรวมตลาดก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาต้องมารื้อกลยุทธ์ใหม่ ว่าจะเอายังไงต่อกับเรื่องของ SET กับ Single Stock Future นะครับส่วนข้อที่3ครับก็อันนี้มันเป็นประเด็นที่เริ่มมาก็คือตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภานะครับก็คือเรื่องของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเงียบๆเบาๆไปบ้างแต่ก็ยังแบบวางใจไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะของขึ้นอีกทีเมื่อไหร่ นะครับก็ต้องมาติดตามกันอีกทีว่าถ้ามันมีความรุนแรงมากขึ้นแน่นอนว่ามันจะเปลี่ยน sentiment ของตลาดจากบวกในปัจจุบันเนี่ยให้กลายเป็นลบแบบจริงจังเข้าไปทันทีอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยพื้นฐาน3ข้อนะครับที่ต้องมาติดตามกันต่อนะครับภาพพื้นฐานผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเป็นภาพทางเทคนิคนะครับคือถ้าเกิดดูภาพทางเทคนิคเนี่ยจะเห็นว่าเซ็ตนะครับมีการหลังจากที่ทะลุ 1,200 นะครับ 1,200 จุดขึ้นมาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นตลอดแล้วเป็นการ sideway up นะคือทรงมันคล้ายๆว่าเป็น uptrend แต่แบบมันยังมีในกรอบแล้วก็ความชันที่มันแบบความเสี่ยงยังต่ำอยู่นะครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ช่วงประมาณ 28-29 พฤษภาเนี่ยความชันมันเปลี่ยนครับหลังจากที่ต่างชาติมาไล่ซื้อหุ้นไทยแล้วดัชนีมันดันจากกรอบ 1,380 ขึ้นไป 1,400 แล้วก็ 1,430 ประมาณนี้ความชันมันเปลี่ยนก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นพอความเสี่ยงเพิ่มขึ้นการปรับฐานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะปกตินะครับถ้ามองในมุมของเทคนิคนะคำถามคือว่าการปรับตัวลงครั้งนี้ในการปรับฐานนะครับจะลงได้ถึงประมาณไหนนะครับถ้าดูจากแนวรับสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1,350 ถึง 1,335 ตรงนั้นจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับถ้าสมมติว่ามีการหลุด 1,335 เมื่อไหร่ เราก็จะต้องมารื้อกลยุทธ์อีกทีว่าเราจะไปต่อในฝั่ง long หรือว่ากลับมาอยู่ในฝั่ง short บ้างนะครับอะไรประมาณนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามองในภาพรวมของ Single Stock Future นะครับบางตัวที่พื้นฐานดีเรายังมองว่ายังมีโอกาสที่จะซื้อสะสมเพิ่มได้นะครับอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายของต่างชาติกับนักลงทุนสถาบันนะครับเช่นปตท.ปตท.สผ.นะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มของธนาคารที่สำคัญเลยก็คือ BBL KBank SCB พวกนี้ยังซื้อสะสมเพิ่มได้นะครับเพราะตัวนี้มันมี stop ที่ค่อนข้างชัดเจนในแต่ละตัวของมันเองนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นกลุ่มของการค้าปลีกนะครับกับกลุ่มของศูนย์การค้านะครับอย่างเช่น CPALL CPN นะครับหรือ Home Pro กับ Global อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางสบคเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับเริ่มต้นวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับแต่ว่าพวกพรกฉุกเฉินก็ยังต่อไปเรื่อยๆนะยังไม่ยกเลิกนะครับยกเลิกแค่เคอร์ฟิวเฉยๆก็อาจจะเป็น sentiment บวกกับตลาดได้บ้างในระยะถัดไปกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มค้าปลีก นะครับโดยเฉพาะ CPALL นี่แหละที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจที่สุดนะครับรวมๆก็ประมาณนี้นะครับผมอยากจะฝากนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับอย่าลืมตั้ง stop loss ในทุกครั้งที่เราเข้าซื้อนะครับไม่ว่าจะซื้อในฝั่ง long หรือฝั่ง short นะครับ stop loss เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมันคือเหมือนกับวินัยของการเทรดเพื่อให้ได้กำไรอย่าง มีประสิทธิภาพอะกำไรก็อาจจะเยอะนะครับส่วนขาดทุนอาจจะน้อยประมาณนี้นะครับสิ่งที่อยากจะฝากมีเท่านี้นะครับก็ ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ